ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
เฮ้ยเบื่อจริงเลย อาหารหมาที่บ้านหมดอีกแล้วต้องมาซื้ออีกแล้ววันนี้เฮ้ยเซ็ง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  เฮ้ยไหนก็ได้แล้วกลับบ้านดีกว่าเว้ยเฮ้ยพวกวัยรุ่นสองคนนี้มายืนทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยเกะกะจริง นี่ลุง เอ๊ะ พวกหนูมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยผมก็ไม่มีอะไรหรอกลุงผมแค่จะบอกว่ารถลุงสวยดีอ่ะผมขอซื้อต่อได้ปะ เฮ้ยไม่ขายหรอกคันเนี้ยฉันใช้มานานเว้ย เฮ้ยไม่ขายจริงเหรอลุงแต่ผมว่ามันสวยมากนะผมอยากได้มากเลยอ่ะผมขอได้ป่ะเฮ้ย นี่เก็บพูดบ้าอะไรของพวกแกเนี่ยเด็กเวรเอ้ยใครมันจะให้รถฟรีๆกันวะเฮ้ยเสียเวลามากพอละแกกลับไปเถอะเฮ้ยเซ็งจริงเลย ไปแล้วดีกว่าเอ้ย เฮ้ยถึงบ้านสักทีเฮ้ยเหนื่อยจริงเลย โอเคไหนดูสิ นี่เดซี่พ่อกลับมาแล้วโอ้โหมันยืนรอเลยเว้ย แหมนี่เก่งจริงเลยนะนี่พ่อซื้อเนื้อวากิวมาให้เยอะเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยอย่างน้อยก็มีเสบียงไปอีกสักพักเว้ย เฮ้ยขอตัวนอนก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้ง่วงมาก เฮ้ยแก่แล้วก็เงี้ยนะเฮ้ย เฮ้ยเสียงเลยนะ เฮ้ย เมื่อกี้ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เฮ้ยนะเดซี่ เฮ้ย ใครมันทำแบบนี้ เดซี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เลือดเย็นมาก รถก็หายไปด้วย คิดว่าคงต้องเป็นไอ้หมอนั่นแน่ๆ เฮ้ยแน่ แก อุตส่าห์จะเกษียณตัวเองดีๆแล้วแท้ ได้ถ้าจะเอาอย่างนี้แล้วก็ พวกแกไม่ตายดีแน่ เฮ้ยทีนี้สินะ
อ้าวสวัสดีคุณวิก
แกมีอะไรก็รีบพูดมาจะมีเวลาให้แกแค่3 นาทีเท่านั้น
ไม่เอานะคุณวิก เรามาคุยกันแบบคนที่มีอารยาทดีกว่านะ
ไม่ว่าแกจะพูดอะไรก็ตามน่ะ ยังไงฉันก็จะไม่มีวันหยุดหรอก ทางเดียวที่ฉันจะหยุดน่ะก็คือแกต้องส่งตัวลูกชายแกมาซะ
เฮ้ยคุณวิก มันจะไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆเหรอ ไหนคุณบอกว่าคุณเลิกแล้วยังไงล่ะ
เอาเป็นว่านายก็อย่ามาขวางทางฉันละกัน แค่นี้น่ะ ขอแค่ระหว่างฉันกับลูกชายของนายก็พอแล้ว ไปละเสียเวลาจริงแหม เฮ้ย เมื่อกี้มันเสียงอะไรกันนะ เฮ้ยเป็นไง หน่อยเนี่ยกาดีบุกเข้ามาตรงนี้วะเฮ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เจอนี่ซะหน่อย สงสัยคงปล่อยพวกแกเป็นจริงไม่ได้แล้วแหละ โอเค คอยแล้วแถวนี้น่าจะมีนะ น่าจะบุกเข้ามาแล้ว โอเคนั่นไงเจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย นี่นะนี่นะ เออ เออ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยต้องระวังตัวหน่อยนะตอนนี้ โอเค ข้างล่างน่าจะมีอีกเยอะเลย เฮ้ย ตรงนี้ นี่นะ นี่ เฮ้ย โอ้โหกระสุนหมด เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กล้าดีไงบุกเข้ามาในบ้านฉันเนี่ย เฮ้ยพวกแกมีเยอะแค่ไหนกันเชียว เฮ้ย ข้างหลังก็มีอีก นี่ ข้างหน้านะหน้าบ้านหน้าบ้าน ตอนนี้ในบ้านน่าจะหมดแล้วเช็คให้ชัวร์ก่อนเช็คให้ชัวร์ จะหมดแล้วนะฮะ หน้าบ้าน นี่ เฮ้ย น่าจะมีเยอะพอสมควรเลยฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยนี่ ฮึบนี่ ฮึบอย่าเออ เจอกันนั่นตัวนึง เฮ้ย โอเคครับ หน่อยแน่กาดียังไงมาบุกถึงบ้านฉันเลยวะเนี่ย ไม่ได้การละ พวกแก จะโดนฉันกำจัดให้หมด เฮ้ยไม่อยากทำอย่างนี้เลยแต่ได้ถ้าเอากันแล้วก็ ต้องเอามันออกมาแล้วสินะ เฮ้ยพวกแก ไม่ฉันก็ต้องสั่งสอนพวกแกบ้างแล้วแหละ
Okay.
เฮ้ย ใครมาวะเนี่ย ฮึม ตำรวจจรสินะ สวัสดีมีอะไรหรือเปล่า สวัสดีมิสเตอร์วิกเป็นไงบ้าง เฮ้ยได้ข่าวว่าบ้านเสียงดังอีกแล้วนะ ก็ นิดหน่อยนะ ไม่มีอะไรหรอกนายกลับมารับงานแล้วเหรอ ก็ไม่เชิงนะ ก็ทีหลังก็เสียงเบาลงหน่อยแล้วกันนะพอดีเพื่อนบ้านเขาร้องเรียนมาเฉยนะไม่มีอะไรหรอก ขอบใจมากขอบใจมาก ดูแลตัวเองด้วยล่ะ ออกเดินทางกันเลยดีกว่า ที่นี่สินะ Hilton Hotel ไม่ได้มาที่นี่นานมาก นี่ไง สวัสดีครับ คุณลูกค้ามีอะไรกับผมรับใช้ครับ มีเหรียญทองอยู่ เอาไปเลยกองหนึ่ง ได้ครับ งั้นคุณหยิบกุญแจไปเลย ว่าแต่คุณอยากใช้บริการอะไรบ้างครับ พอดี ผมอยากจะตัดสูทพร้อมกับอาวุธใหม่นะ ตัดสูทพร้อมอาวุธเหรอครับ ได้ครับ ไปที่ห้องลองชุดได้เลยครับ ดีจริงๆเลยโรงแรมนี้ ไหนดูซิห้องลองชุด น่าจะเป็น นี่ห้องนี้สินะ โอเคเราต้องเอากุญแจวางไว้ตรงนี้แล้วก็กด โอเคว้าว เฮ้ยไม่ได้มาห้องนี้นานเหมือนกันแฮะ สวัสดีครับคุณวิกไม่ได้เจอนานเลยนะครับ ไม่ได้เจอนาน พอดีผมจะได้สูตรกับอาวุธปืนใหม่นะ ได้อยู่แล้วทางเราเตรียมให้คุณแล้วครับ สูตรเนี่ยคุณเลือกได้เลย เลือกได้เลยเหรอ จากตรงเนี้ยนะ ใช่ครับเอาชุดไหนเลือกเลย มันก็ได้อยากได้มันก็น่าได้หลายชุดอยู่นะไอ้ตรงนี้มันก็ถ้าใส่แบบนี้ไปน่าจะดูตลกไปหน่อยนะ งั้นเอานี้แล้วกัน โอเคขอชุดนี้แล้วกันนะ
Okay.
ปึ๊บปึ๊บ ให้ดูดีขึ้นหน่อย แล้วปืนที่ผมออเดอร์ไว้ล่ะ อยู่ในกล่องตรงกลางเลยครับ ว้าว ต้องอย่างนี้เซ ตัวปืนที่คุณสั่งไว้เนี่ยก็จะมี Maxim 9นะฮะเวกเตอร์แล้วก็ grenade launcher นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยผมได้เตรียมกระสุนไว้น่าจะเพียงพอสำหรับงานของคุณแล้วนะครับ ขอบใจมาก โอเคเท่านี้ก็เพียงพอแล้วแหละ งั้นผมขอตัวก่อนนะ ยินดีให้บริการครับ เอาล่ะ พอลูกเวรนั่นเสร็จฉันแน่ น่าจะเป็นโกดังนั้นสินะ ตั้งการ์ดไว้แน่นหนาซะด้วย หน่อยแน่แกกล้าดียังไงแกกล้ามาทำหมาฉัน แกจะต้องชดใช้อย่างสาสม เอาล่ะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปนะฮะ โอเคเริ่มจากปืนพกกันแล้วกันฮึบ โอเคถือว่าปืนเงียบอยู่ เข้าไปด้านหน้า ด้านหน้ามีอีกนั่นตัวนึง โอเค อุ้ยเฮ้ย ได้อย่างนี้ใช่ไหม ฮึบ โอ้โห แห่งไอ้ปืนกลกระสุนหมดเลยจ้ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮึบ โอเคด้านนน โอ้ยกระสุนหมดอีกแล้ว แห่งไอ้หมดเร็วจริงๆ โอเค มาด้านบนนี้ฮึบ มาดิเดี๋ยวอุ้ยเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวฮึบ นี่โอเค ด้านหน้าโอ้โห กันนะเนี่ย แต่มันต้องอยู่ตรงนี้แหละสักตรง นี่โอเคเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เราต้องเช็คทีละห้องนะ นี่มีคนอยู่ไหม ไม่มี ห้องนี้ล่ะ ไม่มีเฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ลูกซองอย่างนั้นเหรอ ใครชั่วหน่อย หาละ มาสิอย่างนี้ก็หวานหมูสิครับเฮ้แถวนี้เฮ้ยนี่ไง เจอนี่หน่อยนี่ นี่ดีกว่าอย่างนี้นี่ไปกิน อุ้ย เห็นเชอก็โหลดนานซะด้วย โหลดนานด้วยแป๊บนึงตายซะอย่า อ้าวเฮ้ยโอ้โหนั่นมันให้กระสุนผิดไทยมานี่ว่ะเฮ้ยโถ่เอ้ยพนักงานโรงแรมอะไรทำงานพลาดปะเนี่ยเอาลูกซองไปกินก่อนแล้วกันโอเค วันนี้ นี่ นี่ นี่โอเค เดี๋ยวนะ หมดยัง น่าจะหมดแล้ว ข้างหน้ามีอีกไหม ข้างหน้า ไม่น่าแล้วนะฮะ โอเคเรียบร้อยเท่านี้ ก็เหลือแค่ห้องน่าจะเป็นห้องนี้สินะ เอาละ พวกแก ได้เวลารับกรรมแล้ว ฮึบ อยู่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยใจเย็นก่อนมิสวิกเราคุยกันได้นะ
เฮ้ยนี่แกยังต้องมาคุยอย่างนั้นเหรอแกส่งคนมาบึ้มบ้านฉันแกคิดว่าฉันจะปล่อยแกไปอย่างนั้นเหรอเฮ้ยนี่ลุงมันแค่หมากับรถตัวเดียวเองจะอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยทำไมเกมพูดอย่างนั้นล่ะเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นคุณมิสวิกสิ
เฮ้ยเอาเถอะฉันเบื่อฟังพวกแกละพวกแกพูดมานานนะเนี่ยเห็นจะเข้าหูเลย เฮ้ยเอาเป็นว่าเวรน่ะมันก็ย่อมระงับด้วยการจองเวรแล้วนะ เฮ้ยแต่ผมไม่เกี่ยวนะผมก็ยืนอยู่เฉยๆนะเว้ย เฮ้ยไม่รู้ละถือว่าแกสมรู้ร่วมคิดกับมันแกก็ตายไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ
ได้โปรดอย่าเถอะได้โปรด
เฮ้ย ฉันฟังพวกแกมาเยอะพอละ เอาเป็นว่า ฉันเห็นพวกแกยืนเรียงกัน3 คนอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะยิงแกทิ้งแบบทิกแท็กโทเลย ตายไปซะ เท่านี้ ก็หมดเรื่องละกลับไปต้มมาม่ากินต่อดีกว่าเว้ย โอเคนะครับแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงโดยเป็นจอห์นวิกนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับผมนะเป็นไงเท่ป่ะโคตรเท่นะครับผมนะก็ กลับมาที่คอนติเนนทัลอีกรอบแล้วนะครับผมนี่แกให้กระสุนผิดมาเข้าใจไหม ผมลืมไปนะวันจริงมันต้องใช้กระสุน grenade ใช่ไหมเนี่ยต้องใช้นี้นะฮะไม่ ดูมันให้ไม่มาผิดอันนะฮะผมก็เลยโหลดไม่ได้เลยเนี่ยโอ้เข้าใจไหมว่าผิดแกนะเว้ยนะครับผมนะก็โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยไปเอาชีวิตรอดเป็นตัวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมว่าสวัสดีผมกับมิสเตอร์วิกแล้วก็หมาคู่ใจรุ่นตายไปขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันไปด้วยนะครับพบกันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปจ้า บ๊ายบาย ยิงแม่งเลย